มาที่เดิมอีกครั้งนะครับ วันนี้นะ น้ำลงครับ ไม่ใช่ลงธรรมดานะ ลงแบบเร็วแล้วแห้งเลยครับ ลงเร็วมากครับ มีตัวหรือเปล่านะ โอ้ยโดนครับ โอ้กระสูบน้อย ไม้แรกโดนกระสูบน้อยหลุดไปเลย อุ้ยนี่ใหญ่นี่ใหญ่ โอ้ยกระสูบเยอะมาก ขึ้นโอ้โห มันตามมาอยู่นะ โดนครับ โอ้โห วิ่งเลยครับ โอ้โห วิ่งอย่างเดียวเลยครับ โดนแล้วครับ โอ้ยวิ่งเข้าไปใต้แล้วครับ โอ้โห โอ้โห ไซส์ใหญ่เลยครับเนี่ย โอ้โห วิ่งเข้าไปใต้แล้วครับ ออกมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วครับ โอ้โห น้ำลงอย่างนี้กำลังมันนะครับ ไซส์สวย ไซส์สวย โอ้โห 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 มาแล้วครับ เข้ามาแล้ว ถ้าน้ำลงอย่างนี้กำลังสวยนะครับ เข้ามา เข้ามา เรียบร้อยครับผม เหยื่อพิ้ว50นะครับ อุ้ยจะหลุด จะหลุด จะหลุด เร็วเร็วเร็ว พิ้ว50พิ้ว50ของอัน พิ้ว50 An Lure นะครับ กระสูบไซส์สวย กิฟเบอร์0นะ กิฟสแนปเบอร์0ของ An Lure เหมือนกัน โอ้ สวยครับ ไซส์สวยครับผม เดี๋ยวขอปลดปลาก่อนนะครับ จะหลุดแล้ว โดนวิ่งสวนน้ำเลยครับ วิ่งสวนน้ำแรงมากครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห ไซส์ไม่ใหญ่ครับ ไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่วิ่งโหดมาก โอ้โหดูไม่ยอมเข้าอีก เข้ามา อ๋อ ผิว50ครับผม มาอีกแล้วครับ เบรกออกไปอีกแล้วครับ โอ้โหโอ้โห ไปแล้วครับ มุดครับตัวนี้มุดไปแล้วครับ โอ้โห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  โอ้วันนี้สนุก เปลี่ยนสีนะครับเป็นคิ้ว50สีส้ม อ๋อ สวยงาม โอ้ติดมุมนิดเดียววะ ชิบหายทำไงวะเนี่ย gripper คีบปลาอยู่ อย่าดิ้นอย่าดิ้น เดี๋ยวปลดปลาก่อนนะครับ An Lure ผิวนะครับผิว50สีส้มตัวเมื่อกี้ หลุดตกน้ำไปแล้วครับ เซ็งเลย ไฟสวยด้วย เป็นไร ตัวเล็กไปตัวใหญ่ไหม เสียหลุดตกน้ำไปเฉย จับไม่ทัน โอ้โหยังกัดโอ้โหโดนครับ โดนครับโอ้โหโดนครับ โอ้โห เรียบร้อยครับติดหินครับ มันพาไปไหนวะเนี่ย อือหือ เอาไม่อยู่จริงครับไปเรื่อยๆเลยครับอือหือตัวนี้ เรียบร้อยครับติดครับ ออกมาแล้ว ขอวันนี้ของ้างหมดนะครับวันนี้ โอ้โหดูมันพาไป โอ้โห มึงนี่ไปทุกป่าเลยนะเนี่ย ตัวนี้คงไม่จับตรงนี้นะครับเดี๋ยวเอาขึ้นฝั่งครับ เมื่อกี้หลุดมือ เรียบร้อยโอ้โหแต่ถ้าเดินไปตรงนั้นมันก็หายหมดอ่ะโอ้ยเอาไงดีวะกู อีกแล้วครับ ผิว60นะครับโอ้จะหลุดแล้ว อย่าดิ้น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  ผิว60สีส้มอย่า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 ดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น เอ้ยคีบได้ละ โอ้ยจะหลุดแล้วอีกนิดเดียวทำไงดีวะเนี่ย โอ้โหหลุดเลยดูดิ หลุดไปละ เหยื่อโอ้โห โอ้ จะหนีบยังไงสองตัวล่ะ หนีบไม่ได้หรอกสองตัวต้องเอาขึ้นไปใส่กระชัง นะ เดินไปใส่กระชังแต่ปลามจะหายให้เราเดินไปไม่เป็นไร เต็ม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  โอ้โห ออกอย่างเดียวเข้าไปใต้ผักตบแล้ว โอ้ยบาดหินบาดหิน ออกมาโอ้โห เข้าไปใต้แล้วว่ะ โอ้โห ออกอย่างเดียวเลยตัวนี้ โอ้โห สู้กันหน่อยละตัวเนี้ยเอ้าสู้กันหน่อยละตัวเนี้ย มา สู้กันหน่อยตัวนี้สู้กันหน่อย มาแล้ว อ้าว อ้าว ได้เล่นครับวันนี้พอได้เล่นหอมปากหอมคอ มาขึ้นมา พอได้เล่นครับวันนี้ โอ้ย ให้สวยเพื่อน ลองเปลี่ยนเหยื่อดูนะครับสีใช้สีปลา สีปลาสร้อย โอ้ยขอหลังง้างเลยว่ะ เฮ้ยอย่าดิ้นเยอะเจ็บนิ้วแล้วเนี่ย เฮ้ย ขอหลังง้างไม่เท่าไหร่หักไปเลยครับโอ้โห ขอหลังผมเปลี่ยนใหม่เป็น Owner นะ เดี๋ยวให้ดูขอหลัง เดี๋ยวให้ดูขอหลังกับขอที่ง้าง ตัวนี้กัดมันจริง ขอข้างใน โอ้โหดูขอดิ เหยียดตรงเลยหักไปอันนึงเหยียดตรงอันนึง ตัวแค่นี้นะผมเปิดเบรกนะ เปิดเบรกโอ้โหเปิดเบรกค่อนข้างเยอะเลยนะครับ มันถึงลากไปถึงนู่นได้อะ โหเลือดออก ล้างเลือดออก โหเอาซะของง้างขนาดนั้น